เจนี่อัลภาชน์บอกสาเหตุที่ต้องทะเลาะสามีทุกวัน ล่าสุดเจนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชรได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ บอกว่าเจนไม่เลี้ยงลูกแบบตามใจเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งก็ทำให้ต้องทะเลาะกับสามีค่ะ ทะเลาะกันตลอดทะเลาะกันทุกวันเรื่องอะไรแบบจุกๆจิกๆพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนมาอยู่ด้วยกันแล้วไม่เคยมีลูก และการเลี้ยงเด็กเราไม่ได้มีพี่เลี้ยงไง พอไม่มีพี่เลี้ยงมันก็เป็นเรื่องที่ใหม่มาก แล้วมันคือเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน เจนก็หงุดหงิดบ่อยมาก ก็จะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้แม่อย่างเราไม่รู้ว่าจะทำยังไง บางทีก็อยากจะกรี๊ดออกมา แต่ก็กรี๊ดไม่ได้เพราะลูกก็ต้องดู ถามว่าความหวานมันเริ่มลดน้อยลงจริงไหม เจนนี่บอกว่าเจนน่ะลดตลอดเลย เพราะว่าโนล่านอนกลางตลอดเลยค่ะ เราสองคนต้องโฟกัสที่โนล่า เพราะตอนนี้โนล่าเป็น center มาก เขาเหมือนเป็น boss และเราสองคนก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดจริงๆ ถามว่ามิกกี้มีน้อยใจไหม ก็อาจจะมีน้อยใจบ้าง แต่ไม่มีสิทธิ์น้อยใจ ถามว่าฮอร์โมนเกี่ยวด้วยไหม ก็ด้วยค่ะ เคยได้ยินไหมคะเหม็นผัว มันก็มีบ้าง ทำอะไรมันก็ขัดหูขัดตา ยิ่งเวลาเจนทำงานเหนื่อยๆแล้วต้องกลับมาดีลกับโนล่าอีก เจนต้องทำงานด้วยนะ ลูกก็ต้องดูแล เงินก็ต้องหา ชีวิตมันก็ค่อนข้างไม่ได้หวานเหมือนกับตอนที่ยังไม่มีโนล่าที่ต้องจับมือกันตลอดเวลา เจนนี่กล่าวค่ะ